พลพรรคนักปรุง HOMECOOKED
เห็นซองสีน้ำเงินเท่ๆแบบนี้นะครับพาสต้าของ a g n e s i ครับเป็นพาสต้าที่พลชอบมากโดยเฉพาะเส้นตัวนี้นะครับเป็นเส้นที่หมายเลข 2 ชื่อของเขาเนี่ยจะมีชื่อว่าสปาเกตตินีจะชื่อเหมือนสปาเกตตี้แต่มีคำว่าตินี่ต่อไปนะครับนั่นก็คือว่าเส้นของเขาจะเล็กกว่าสปาเกตตี้นิดหนึ่งนะครับเส้นตัวนี้อยู่ระหว่าง angel hair กับตัวสปาเกตตี้นะครับเวลาเอามาผัดแห้งๆเนี่ยอร่อยมากวันนี้เราจะเอามาทำพาสต้าหอยเชลล์ผัดทรัฟเฟิลครับหอยเชลล์ที่พลใช้วันนี้นะครับเป็นหอยเชลล์ญี่ปุ่นตัวจะค่อนข้างใหญ่นะครับส่วนมากจะมาในลักษณะแช่แข็งอย่าเข้าไมโครเวฟนะครับแต่วิธีที่ดีกว่าก็คือเราย้ายจากช่องแช่แข็งเนี่ยครับไปอยู่ช่องแช่เย็นธรรมดาก่อน 1 วันล่วงหน้านะครับให้เขาค่อยๆคลายความเย็นครับเดี๋ยวเราจะเอาเขาไปนาบนะครับให้สุกในกระทะนะครับก็ตั้งความร้อนไว้ก่อนเลยครับ ใส่น้ำมันมะกอกประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับเสร็จแล้วนะครับตัวหอยเชลล์ของเราเกลือพริกไทยง่ายๆเลยครับไม่ต้องเยอะนะครับการปรุงหอยเชลล์นะครับเวลาที่ลงกระทะแล้วเนี่ยเราไม่ต้องพลิกเยอะครับพลิกแค่ครั้งเดียว เราจะโรยเกลือโรยพริกไทยก่อนที่จะลงกระทะนะครับอย่าทำไว้ก่อนนะครับไม่งั้นเกลือเนี่ยมันจะไปดูดน้ำจากหอยเชลล์ออกมานะครับจะทำให้หอยเชลล์ของเราแห้งนะครับภาชนะเดิมของเรานะครับ เช็ดนิดหนึ่งครับ เดี๋ยวเราย่างหอยเชลล์สุกแล้วเราจะนำมาทิ้งไว้ในนี้นะครับระหว่างที่เราพักเนี่ยมันอาจจะมีน้ำจากหอยเชลล์ออกมาเล็กน้อยเดี๋ยวเราก็จะเอามาผัดกับพาสต้าภายหลังนะครับ ในระหว่างนี้นะครับหอยเชลล์ของเราใกล้ที่จะสุกดีแล้วน้ำด้านหลังเนี่ยเดือดแล้วครับอย่าลืมเกลือครับผม ต้มให้ได้ระดับ al dente นะครับใช้เวลาอยู่ที่4 นาทีครับกลับมาที่หอยเชลล์ของเรานะครับตอนนี้ได้ที่แล้วครับเราตักออกมาพักนะครับ ความร้อนเนี่ยมันจะมีความร้อนเสถียรนะครับเขาจะทำให้หอยเชลล์สุกขึ้นไปอีกเล็กน้อยระหว่างที่เราพักครับผม ในกระทะใบเดิมเลยนะครับเราไม่ต้องเปลี่ยนกระทะนะครับใส่น้ำมันมะกอกลงไปเพิ่มอีก1ช้อนโต๊ะครับผมกระเทียมครับผมหอมแดง เกลือ และก็พริกไทยครับ เราจะผัดส่วนประกอบของหอมกระเทียมนะครับใช้ไฟกลางๆนะครับ ผัดให้สุกและหอมดีในระหว่างที่เราผัดหอมกระเทียมนะครับถ้าเรากลัวเขาไหม้น้ำต้มเส้นนะครับ ตักมาไว้ข้างๆนะครับเล็กน้อยครับเราดูหอมกระเทียมของเรานะครับอย่าให้กระเทียมเปลี่ยนสีนะครับเราไม่ต้องการกระเทียมเจียวนะครับตอนนี้หอมดีแล้วนะครับเราสามารถลดไฟได้ถ้าเรากลัวเขาไหม้ น้ำต้มเส้นลงไปเล็กน้อยครับ ก็จะเป็นการลดความร้อนแล้วก็ชะลอนะครับ พาสต้าของเราครบ4 นาทีแล้วนะครับ ยกไปด้านหน้าเลยครับผม เราจะตักเส้นร้อนๆนะครับใส่ลงไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะใส่ซอสทรัฟเฟิลนะครับซอสทรัฟเฟิลมีขายตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับมันจะมีส่วนประกอบของเห็ดอื่นๆผสมอยู่ด้วยนะฮะ แล้วก็รวมถึงเห็ดทรัฟเฟิลนะครับเพิ่มความหอมนะครับด้วยน้ำมันทรัฟเฟิลอีกเล็กน้อยนะครับไม่ต้องเยอะนะครับกลิ่นเขาค่อนข้างจะแรงประมาณสักครึ่งช้อนชาพอแล้วครับคลุกเคล้าให้เข้ากันดีครับ จำนวนของซอสทรัฟเฟิลเนี่ยครับแล้วแต่คนชอบเลยครับ ปิดไฟได้เลยครับเสร็จเรียบร้อยครับผมหลังจากนั้นนะครับพลก็จะใส่ พาสเล่ครับ เหลือไว้โรยหน้าได้เล็กน้อยนะครับเราลองกลับมาดูที่หอยเชลล์ของเรานะครับเนี่ยฮะมันจะมีน้ำออกมานะครับน้ำออกมาจากหอยเราเทลงไปได้นะครับ คลุกเคล้าง่ายๆแค่นี้เองครับ เส้นตัวนี้นะครับเวลาที่เราทำเสร็จควรจะเสิร์ฟเลยนะครับเนื่องจากว่า เส้นเขาจะเล็ก ถ้าเราทิ้งไว้นานเนี่ยครับอาจจะสุกเกินระดับที่เราต้องการครับ ผลปรับรสด้วยเกลืออีกเล็กน้อย ก็ใช้ได้แล้วครับ ผมด้วยน้ำมันมะกอกเล็กน้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับต้องบอกว่าเป็นพาสต้าจานสุดพิเศษที่ใช้เวลาไม่นานแค่นี้ก็พร้อมรับประทานแล้วครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ